อ่าสวัสดีครับเพื่อนวันนี้ เรามาอยู่กันใน Fish It นะ แต่ว่าวันนี้จะมา challenge ในการแข่งเรือกันนี่ เรือยอชต์กับเจ็ตสกี นี่ดูซิว่าจริงๆอ่ะ speed ปลายเนี่ย เรือยอชต์จะเร็วกว่านะ แต่ว่า speed ต้นเจ็ตสกีจะเร็วกว่า นี่เราจะขับตรงดิ่งไปที่เกาะข้างหน้านะ เกาะโคฮานะนะ อ่า เอานะ เตรียมตัวตรงดิ่งเลยนะ เอานะ นับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามไป โอ้ไปแล้ว โอ้โห เอาเจ็ตสกีนำครับ เจ็ตสกีนำขับไปจนชนเลยนะ ดูซิว่าใครจะถึงก่อนกันอ้าวเจ็ตสกีนำอะเพื่อน เอ้าโอ้มันใกล้ไปอะโอ้โห เจ็ตสกีถึงก่อนเลยโอ้โห อ่า นี่เจ็ตสกีถึงก่อน โอเค อ่ากดถอยหลังกดถอยหลังอ่ะขออีกรอบสิกดถอยหลังไว้เรื่อยนะถอยหลังตรงนะทำไมนะนี่ถอยหลังตรงนะ อีกรอบอีกรอบ นี่เรามีเพื่อนๆเป็นเรือลำเล็กนะเฮ้ยเราจะไปถอยไปชนเขาไหมนะเอาเบรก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 อย่าไปชนเขาอ่าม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 าจอดข้างๆกันก่อนเดี๋ยวไปใหม่นะครับอ่ามาจอดข้างๆกันมาเลยอ่าเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนี่ข้างหน้าเราจะเป็นเกาะโคฮานะโคฮานะเหรอหรือโคฮานะเอาอยู่ไหนแล้วล่ะ
โคคาน่า
อยู่ไหนแล้วล่ะ
ฉันไม่
มายังอ่ะ
ฉันไม่
นี่เลยนะ
เดี๋ยวทำเอง
เดี๋ยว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 นับหนึ่งแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวถอยให้มันเท่าๆกันก่อนอ่าโอเคนี่เพื่อนเท่ากันแล้วอ่านะนี่อยู่งี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆไปนะเอานะนับหนึ่งอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้หนึ่งสองสามไปนี่ไปแล้วโอ้โหโอ้โหเจ็ตสกีเร็วว่ะโอ้เจ็ตสกีนำเลยอ่ะโอ้เจ็ตสกีนำอ่ะเฮ้ยแต่เรือยอชต์เขาได้
นี่
speed ปลายนะดูซิดูซิดูซิใครจะชนเกาะกันกันนี่นี่นี่เอาแล้วเจ็ตสกีมาแล้วเฮ้ยเรือยอชต์มาแล้วเรือยอชต์แซงเรือยอชต์แซงเป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่ถึงก่อนนะนี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็นี่นะ ลองให้เพื่อนๆดูนะฮะ ว่ามันเป็นอย่างนี้ นี่เดี๋ยวเราลองไปดูก็ได้
หมดมายังคะ
นี่นะเพื่อน นี่ ให้ดูนี่เห็นไหมเจ็ตสกีเนี่ยเห็นไหมอัตราเร่งเขา สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ top speed เขาได้ สองร้อยแปดสิบ อ่า top speed เขา สองร้อยแปดสิบ นะ แต่เรือยอชต์เนี่ย อัตราเร่ง หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ น้อยหน่อย แต่ top speed สองร้อยเก้าสิบ ไง top speed เขาจะเยอะกว่าเนี่ย top speed เขาจะเยอะกว่าเจ็ตสกีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เยอะกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่คือตอนออกตัวตอนแรกเนี่ยก็คือนี่เจ็ตสกีจะจะได้เปรียบในช่วงต้น ก็ต่างกันเกือบร้อยอ่ะ ตัวอัตราเร่งนะ โอ้อ่าสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็มาทำอะไรเล่นสนุกๆให้เพื่อนๆดู ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ